ความสวยงามของธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับคุณนายแม่อีกแล้วค่ะ วันนี้ มาออกกำลังกาย ยามเย็นกันค่ะ ลมเย็นๆสบายๆค่ะ ที่เราเห็นฝั่งกระนู้นไกลๆที่เป็นแสงไฟพัทยานะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ ติดทะเลค่ะ บรรยากาศดีค่ะ สวยงาม ชมความสวยงามของธรรมชาติกันค่ะ สวยมากเลยค่ะ เสียงลมเสียงคลื่น บรรยากาศยามเย็นค่ะ ผ่อนคลาย เดินออกกำลังกายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คุณนายแม่ไม่ได้เอา ที่จับกล้องมาค่ะ เวลาเดินก็จะสั่นนิดนึง มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณนายแม่เดินออกกำลังกายก่อนค่ะ คลิปนี้ก็ มาชมความสวยงาม กันค่ะ ผ่อนคลาย ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เมืองพัทยามีที่เที่ยวอีกเยอะค่ะ มืดแล้วค่ะ มองไม่เห็นแล้วค่ะ แต่ได้ยินเสียงคลื่นเสียงลมค่ะ สวัสดีค่ะ Not see you.
Okay.
บ๊ายบายค่ะ